กูบ่ได้ไปซอกจ้างกูบ่รับจ้างเขาก็หัว
<chuckles>
อย่าว่าคือลาวเทิงนะ
เออเว้ากลับไปกลับมาบ่
อืม
มันว่าในนั้นนะมีแต่ชอกเขาเจ้าภาษาเนาะ
หรือใด อือๆๆ
และไปเล่นบ้านห้วยบอน
ตามท้องถิ่นภาษาของแต่ละบ้านบ่คือกัน
ภาษา บ่นาง ผัวมาโตไปไสแล้วไปชอกไม้เขาว่า ไปหาไม้เขาเอิ้นชอกนะ
เป็น อืม
มีแต่ไม่ยิงและสารติบเขาปุบปับปุบปับสารกระตอกกระตาเป้พูดแล้วส่งความมันไซบุรีพู
อืมไปหาไปซอก
ยังว่าอ้าวสั่งอ้าวเขา
เมืองไชยบุรีบ่
บ่แล้ว ไซบุรีเมืองไทยตำบลไซบุรี
อ๋อ อ๋อ
ขึ้นพูดแล้ว ขึ้น ท่าอุเทนแม่น
ท่าอุเทนบ่
ที่แม่นท่าอุเทนนี่แหละ มันจะขึ้นมากับมัน บึงกาฬเนี่ยตะกี้นี่มันจะขึ้นบึงคายตัวนั้นน่ะ
แม่น
บ้านนี้เขาแตกสองจังหวัดแล้วมันต้อง
อือๆๆ
ท่าอุเทนต้องขึ้นบึงกาฬหั่นนะ
อืม
นั่นเนาะ สารนี่เก่งมัน ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกระตาเป้เนาะ
อืมๆ
ส่งความพูดและขาย
พอตู้สารได้บ่
ฮะ
พอตู้สารเป็นบ่
ไหน เรื่องสารนี่ก็เป็นแล้ว
สารชุมสารหยังเป็นเบิดเนาะพ่อเฒ่า
ชุ่มนี่บ่เป็นนะ
บ่เป็นบ่
เอาเลย
ยอมชุ่ม
มันบ่ยากนะพ่อเฒ่า
เขาก็เอ้า ร้านเคยผัวเก่าอีนี่เป็นนะ
เป็นบ่ยากปานใดพ่อเฒ่าเอ้ยสารชุม
บ่เบิ่งไปตายาก <laughs>
บ่ยากปานใด
ก็ในอื่นนี่ได้เบิดติบข้าวติบน้ำเนาะ
แฮ่งยากแหล้วติบข้าว
บ่ได้ยากคือว่าหมู่ตะแล้วตะแล้วเนี่ย
หาเจ้าเป็นเด้ <chuckles>
ตะแล้วตะแล้วอันพระกระตูดิเขาว่า ผู้บอกกับบ่หานบอกว่าเป็นปอบแต่มันบ่แม่นมันบอกบ่เป็นนะ
<chuckles>
ตัวกระตุนะ
เป็นปอบ
แต่มันบ่ได้เป็น
<chuckles>
มันบอกบ่เป็น
กระตู้มันน่ะบ่
กระตุมันตะแล้วนะมันบอกยาก
อืม
อาโต
มีแต่พวกศิษย์เอง
เฮ็ดได้ไดซะสิจั่งสิเป็นนะพ่อเฒ่า
ก็เบิ่งแล้วเขาเฮ็ดให้เบิ่งโลดเนาะเขาต้องคิดเอาตะกี้ก็ว่ายากยากอ้าวก็บ่ว่าได้ พอเฒ่าอันนี่ก็บ่ได้เป็นนะ
อืม
พ่อผู้ข้าเองนี่ก็บ่เป็น คำเฮาในเฮ็ดซ้ำกระดงพัดก็ได้มันอยู่ในป่องนะอยู่ในใจซื่อๆแล้ว
อืม
เฮ็ดติบข้าวนำบ่
เราเบิ่ง เราพอสิเบิ่งออกเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
พากระตุนะ เบิ่งไปเบิ่งไปเก็บไปมันก็ติดป่าถูทางใต้ กูมือนี่มียิงก็เก่งมันชาติข่าวทางใต้นะ นางอันน่ะเขาเบิ่งนี่เบิ่งในโทรศัพท์นี่โลด
อืม อือๆๆ
อืม
ความนะมันมีดอกอาการจักสารเขาก็บอกอยู่
แม่นๆ
แม่น
ในภายนะ
สอนเบิดพ่อเฒ่าเอ้ย
สอนเบิด
ในโทร
ความห้าความสี่เขาก็บอกอยู่นะฮะโอ้เขาเข้าใจเขาเราเป็นเนาะ
ศัพท์ YouTube
โอ้ไม่ยิ่งมีแต่ทั้งนั้นแหละสารที่เก่งเขาเจ้านะตลอดแต่แล้วก็เป็น
แม่น อืม
อ่ะเอาวันนี้น้อยเกิดวันนี่ มีแต่มันแต่สารแต่แล้ววะสารที่เขาเอา
อืม
เกิดวานนี่เขาก็เฮียน <laughs>
เขาเฮียนในนี่
เขาเรียนพ่อเฒ่าเอ้ย
เรื่องให้พองให้พรคือการคู่มือนี่
แม่น
นักครูน่ะบ่ถือดอกปื้มนี่มันมี
นี่เบิ่งในโทรศัพท์เอาก็ได้บัดแม่น
เขาเขียนอยู่ ตะกี้เฮาว่าสิไปให้ตาดองน่ะกายให้บ่ลาว่าเอาโทรศัพท์มันก็สิอัปเดตให้จะไปอ่านในนี่โลก
อือๆๆ
มันมีเบิด ความเทศความสูตรความพรนั่นพรนี่มาหลายแล้ว60 70ขอบก็อยู่ในโลก
อืม
แต่เพราะว่า
ผูกข้อผูกแขนเนาะ
ผูกคอผูกแขนขึ้นเฮือนมีเบิด
อวยพรผูกแขนขึ้นเรือน
เขาส่งมาเองเนาะในคลิปในไลน์นี่
ออกกรรมออกหยังเนาะ
มีเบิด หาว่าบ่เห็นว่าครูบาลางคนเขาบ่ได้ถือปึ้มถือหยังเขามาอยู่ในนี่เนาะ
แม่นกับเพิ่นเป็นแน่เนาะเพิ่นจำได้แล้ว
ก็เป็นพวกเป็นลงชื่อก็เป็นเห็ดนี่ฮะก็กดหาโลดมันออกมาโลดหั่นน่ะ แต่ว่าสบายแล้วมันทันสมัยคุมื้อนี่
แม่นบ่เฒ่า
เฮาว่าอันนี้คือกันนั่นแหละ แต่ว่าคนนั่น
มันคือยุคทันสมัย
ทันสมัยแหละ เฮ็ดอะไรก็ได้เบิด บ่ได้ว่าครูบาอาจารย์ก็บ่ได้ว่าจะถือปึ้มถือซอไป แต่ก็ว่าคำ บ่มีปึ้มก็บ่ได้แล้วเนาะ นี่วะคำมันอันนั้นแท้ก็บีบเบิ่งในโทรศัพท์นี่
อืม
การสูตรการเทศก็ได้โอ้หาว่าเป็นไปเบิดแล้วได้คุมื้อนี่ จักเบิดหยังก็ได้
บ่ได้ถือตำราคือแต่ก่อนเนาะ
บ่ได้ถือตำรา
ประตูก็มีบ่ตำรา
บ่มีนะ หากโอ้มื้อนั้น มื้อแจกข้าวนี่ พวกศิลวัตน้อยศิลวัตใหญ่แกล้งหัวตัวเองก็เว้าหลายในมื้อนะ <laughs> บ่เคยเว้าจักเทื่อ
แกงหัวนั่นเด้อพ่อเฒ่า
แกล้งหัวว่าโอ้ตัวเก่งเนาะว่าความเว้าอ่ะ เก่งแล้วว่าเว้าเนาะเฮาหากบ่ได้เป็น ศิลวัตศิลวานะหมู่บ่เคยเว้าสมัยจักเทื่อ ก็เว้าเมื่อนั้นเขาก็พังได
เว้าบ่พ่อเฒ่าเว้า
อืม
เว้าหั้นแหล้ว
ใช่ไหมแต่กล้าเว้าอยู่บ่
ยังบ่ได้กล้า
อายบ่
หากเว้ามื้อน่ะเว้าหลายได้เว้าพื้น ในฮีตบ้านของเมืองเฮาเนี่ยนะ
อืม
กูมื้อนี่ก็มีอันเฮาว่ามีพระองค์หนึ่งคน เมืองไทยบ่ได้
อืม
เพิ่นทำนายไว้ในสังกาศสังขารบ้านเมืองเนาะ
อืม
สิได้เห็นแต่อัน7ข้อหนึ่งแต่เฮานะ
เจ็ดข้อ
นี่
ทั้งหมดมีจักข้อ
16ข้อ
เอาแล้ว
หากสิท่านเห็นเนาะ
เห็นแต่เจ็ด
เฮาก็ได้7นี่7ข้อปีนี่
ตัวมันมีข้อใดแน่พ่อเฒ่าเล่ามึงอยู่
ปีสิ
สู่ลูกสู่หลานฟัง
ข้อโตสิบ่เห็นนี่ เพิ่นว่า คน สิกองกันตายดังหินกลางแก้งเนาะ ข้อที่16นี่ได้ พันคืนนี้พันว่าเสือโคร่งเขียวเขาเป็นหมู่คณะสัตว์อัดอเด้อ ถึกหมู่กวางหลัดแล่นชนโตนไปเนาะ ข้าวการจังมาภายหน้าพวกมหาราชะเว้าตัวนี้ก็คำแม่นนั้นมันนั่นเลยพวก เขามักแต่แท้ได้
อื ม
อันนี้สิพระเจ้าสิไปเปิด ทาง FC ทางหลายก็สิพังดีจะดอก เขามักแต่แท้ก่อนตัวนี้หายาก
อืม
เพราะว่าอาจารย์องค์ใหญ่ๆผู้แต่งได้ อันนี้
แม่น
อันเพิ่นว่าแท้เพราะว่าความพันพญาปัดเสน หักแท้ก็แม่นอยู่ดอกเว้าไปก่อน
แม่น
เว้าไปก่อนถึกเบิด อันนี้ข้อที่16ข้อชุดท้ายจังว่า พวกมหาราชาทางประเทศใหญ่ๆ มันยังสิหาในตั้งนะ
แม่นครับเว้าโลดพ่อเฒ่าเอ้ย
พวกมหาราชาทางประเทศใหญ่ๆสิได้ย่อมอบไว้นำก้นไผ่เมือง แม่นไผพ้นแอกจะภาคพ้นนี้จากคอควาย คือดังกวยตาแล้วห่างมอนชลืมมอนกรุงนครภายไว้ ในใจโหด อันนี้โหดยางโหดพดพ้นจากร่างพระพุทธเจ้าเนาะ
เอ้า
เขาเขียนกับว่าร่างพระพุทธเจ้า มาในพระพุทธเจ้าถ้วยบอกไว้ในพื้นศาสนา ต่อไปภายข้างหน้าสิใกล้ครึ่งพศแล้วมันครึ่งพศหนึ่งนั่นครึ่งฮักก็ได้ครึ่ง
อืม
สิใกล้ครึ่งพศมนุษย์สิกองกันตายดังหินกลางแก้ง แตงทีนี้ใกล้ข้างคุณนางว่าบ่ชื่อนี่มันถึกแล้วนี่ มียิ่งนี่ว่าผู้ชายนั่นเป็นตัวเอาแต่เงินผู้สอกผู้ชายเนาะก็ถึก
เอาแล
อืม
้ วบาดนี้
คุณนางว่าบ่ซื้อปันว่า
อืม
นับแต่มือสี่พ่อมันแถมหย่ออยู่โควัน
อืม
ในข้าวนั้นชิดสิลืมคู่สอน ชิดสิลืมคู่สอนเนี่ยก็ทั้งเว่าทั้งแปลเนาะ พอว่าลืมอย่างมันบ่แม่นว่าลืม ลูกชิดกันในคู่นี่เป็นหมู่กันกับมือเนาะเป็นเสี่ยว
แม่น
แต่กี้นี่อาจารย์นี่โทแต่ชัมพุคานี่
อ๋อจ้ะ
เดี๋ยวเห็นในคู่นี่มันสำไข่กับแล้วแล้วเนาะญาติ
ลบแล้วติ อืม
หมู่ไป
หมู่ไปไหน คู่มือนี่เชี่ยวเชี่ยวแต่ว่าชิดสิลืมคู่สอน ลูกกับบ่ย้อนยำแยงพ่อแม่ตนหันกล้าการจะมาภายหน้าของพญาเฮาก็สิช่วยสิต่อก่อนว่า
โอ้
คนน่ะคนบ่ยำยอดย่านหานกล้าด่าแทงคนบ่ได้ย่านคน
อืม
คนบ่ยำยอดย่านหานกล้าด่าแทงนับแต่มือมันสีเสียงมันเบิดหนอแน่กระชัด ตัวนี้เว่าความไปเสีย
เป็นได้บ่เฒ่า
เป็น บ่เนี่ยครู เป็นพระสงฆ์ก็บ่ตามของวัดสิผิดเพื่อนเนาะ
อ๋อ แม่นข้ามไป
ความว่า แห้งพระองค์สอนไว้ในข้าวนั้นนะมือเป็นไปแล้วนะมือหัวมันแก้วสิได้เอิ้นสั่งให้ พวกให้ละถอกละเทิงเขาก็แม่นดีเนาะแต่เก้านะครับว่าหาละเทิงนี่มันแก้วนี่บ่เว้าเอารถแก้วเนาะเมียนี่เบิด
โอ้บ่มีเนาะ
บ่มีมันเบิดสมัยมัน
มันเกี่ยวสิลาให้บ่เจ้าว่าน่ะ
น้ำมือเป็นไปแล้วน้ำมือหัวมันแก้วสิได้เอิ้นสั่งให้
สั่งให้
สั่งให้นี่มันบ่มีเนาะเขาบ่ปลูกบ่จิ
<laughs> บ่มีเด้ ความหมายพี่น้องเอ้ย โอ้ผู้เฒ่าเล่าเกี่ยวกับความธรรมนี่หลาย
นับแต่มื อแซงหมากพร้าวสิได้ห่างห้ำสาว
แม่น
คือดังดำดวนหอมห่างไกลต่อต้นหมู่พลคนประชอเฮาอ่ะ ก็แม่นนะในดงเขาเจ้าทางเบิดบ่ มันก็ยังอยู่อันบ่อนเขาบ่ทางเนาะ
อืม
อืม
ดอกน้ำดวนน่ะมันก็ต้องหอมเข้าเดินหามันบ่หอมใช่เพิ่นสิแต่งไว้เนาะ
แม่น
อืมๆๆ
สิห่างไกลต่อต้นนับแต่มือสนละวนอยู่คือทางเมืองกรุงล้านปาง พ่อปันสร้างรากไม้ใส่แก่ปลาย ปลายเอ้ยปลายบ่อย่าว่าเพิ่นให้หลายอย่างมันเข็น แม่นแม่นไผยังจะเห็นนำกันหมู่คนชาวบ้านการจังมาภายหน้าเทวดาองค์ใหม่ พอชาวมนุษย์โลกใต้ฟังแล้วหำเพิงนะ
อื
จบนี่
ม
อืม
พอว่าเพื่อนนั่นก็แม่นนั่นแหละเนาะอันเห็นบ่เลยผู้มือนี่แม่นบ่ผู้นี้ก็ถึงนะ
แม่น แม่นแม่นของประตู
ไผเห็นแต่ใดก็เห็นหมดเห็นหมดจังว่า
ไปเห็นหยังก็เห็นทำตาแล้วเนาะแป๊บเดียว
เห็นเบิดเห็นกับตา
อืม
จังว่าอันนี้หัก คำมันสิเกิดมานี่ก็สิบ่ทันเห็นปานใดเนาะเฮานะหักอันนี้พังไปนั่นแหละเนาะ แต่ว่าข้อตัวนี้นี่ก็ ข้อสุดท้าย ผู้มือนี่เพิ่นถวายบ้านหาก็ได้ข้อที่7ข้อที่7แม่นหยัง เขาเว้าอดีตนี่มันสิผิดเจ้าผิดนายหั่นนะ <laughs> หากยาดอก
อืม บ่เว้าบ่เว้า
เฮาเว้าบ่ได้นะ
อืม
บ่แม่นผิดหยังดอกก็แม่นแล้วของดินดอนนี่ก็เสียภาษีไปแล้วเนาะ
อ
อืมื
ม
อย่าไปเว้า
ตามที่ทำนายเพิ่นเว้าเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
ทำนายมันก็ถูกแล้ว
ก็อย่าดอกเนาะ
อืม
เก็บ ดินอยู่ใช้กับมีแต่รัฐหลวงแล้วก็เสียเพิ่นดินเพิ่นเนาะ
เพราะ
เพิ่นเบิ่งเพิ่นแยงเด้พ่อเฒ่าเพิ่นเบิ่งเพิ่นแยงเราเด้
เพิ่นเบิ่งเพิ่นแยง รัฐคุ้มครองประชาชนเป็นเจ้า
อืม
แม่น
ก็แม่นนั่นแหละชุมเข่าทั่วเตา ผัดว่าลิงเลี้ยวเข่าลองบอกว่าบ่ทันสุก เลี้ยวเห็นแปลวไผ่ลุกจีล้นดำปีองค์พระมุนีเจ้า